คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นแบงค์เก่ายุคโบราณครับ ผมรับซื้อถึงสองใบนะใบข้างล่างก็เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใบข้างบนก็เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ สำหรับใบข้างล่างรับซื้อใบละ แปดหมื่น บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทนะ คุณผู้ชมฮะผมไปอ่านความคิดเห็นใต้คลิปมาแล้วครับ คุณผู้ชมส่วนหนึ่งของผมเนี่ยจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าที่สายตาไม่ดีแล้วแต่อยากขายกับผมนะและคุณผู้ชมบางท่านก็สายตาไม่ดีและคุณผู้ชมบางท่านสายตาดีแต่ก็อยากขายแบบด่วนๆให้กับผมนะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ย้ำราคาเนาะใบข้างล่างรับซื้อใบละ แปดหมื่น บาทนะใบข้างบนรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทอ่ะมาดูใบข้างล่างก่อนใบข้างล่างเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องสังเกตอะไรมากฮะใบข้างล่างไม่ต้องสังเกตอะไรมากอ่ะเริ่มต้นกับทีละด้านเลยเนาะ เริ่มต้นจากด้านนี้ก่อนด้านนี้เป็นด้านแรกด้านแรกคุณผู้ชมสังเกตฮะมีรอเก้าอยู่ตรงนี้นะจุดเล็กๆน้อยๆไม่สังเกตไม่ต้องสังเกตนะสังเกตว่ามีรอเก้าตรงนี้นะและพลิกมาดูด้านที่สองนะ เป็นพระเจ้าตากสินพระองค์ท่านขี่ม้าอยู่สังเกตแค่นี้คุณผู้ชมฮะผมรับซื้อใบละ แปดหมื่น บาทและรับซื้อมากที่สุดเท่าที่จะมากได้คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมจะมีหนึ่งใบสองใบสามใบผมรับซื้อทั้งหมดเลยนะ อ่ะดูกันอีกรอบหนึ่งนะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเป็นคุณลุงคุณป้าหรือใครที่สายตาไม่ดีเนี่ยไม่สามารถมองรายละเอียดได้เล็กน้อยๆได้มองไม่เห็นมองแค่นี้คุณผู้ชมฮะ ด้านแรกเป็นแค่หล่อเก้าสังเกตเลยด้านแรกมีหล่อเก้าอยู่นะ และด้านที่สองเป็นพระเจ้าตากสินขี่ม้าอยู่สังเกตแค่นี้ฮะรับซื้อใบละ แปดหมื่น บาทนะ ใครมีใบนี้และพร้อมขายกับผมบ้างพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับพร้อมขายค่ะให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับพร้อมขายค่ะให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยใครมีใบนี้พิมพ์คำว่ามีครับให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยใครมีใบนี้พิมพ์คำว่ามีค่ะให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับอ่ะใครพร้อมขายพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับพร้อมขายค่ะใครมีพิมพ์พิมพ์คำว่ามีครับมีค่ะอ่ะใบนี้รับซื้อไปละ แปดหมื่น บาทนะ อ่ะเริ่มต้นจากใบข้างบนกันบ้างนะ ใบข้างบนเนี่ยรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาท ใบข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องดูรายละเอียด กลีบเล็กๆน้อยๆก่อนเอามาขายกับผมนะครับอ่ะไปดูรายละเอียดทีละจุดพร้อมๆกันเลยเนาะ จุดแรกให้คุณผู้ชมมาดูพญาครุฑก่อนนะสังเกตพญาครุฑดีๆนะ ตัวพญาครุฑไล่แต่หัวแล้วก็มือซ้ายมือขวานะไล่แต่เท้าจนถึงหางเนี่ย เป็นสีน้ำเงินนะ ปีกซ้ายปีกขวาเป็นสีน้ำตาลนะคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมดู นะฮะตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลายไทยเห็นไหมฮะ มีลายไทยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ตรงนี้เขียนคำว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พอพานจุดสอสลาจุด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคุณผู้ชมสังเกตรายละเอียดดีๆนะ หัวม้าก่อนนะหัวม้าเนี่ยจะมีอ่า กระบี่ของพระเจ้าตากสินเนี่ยโผล่มาทางขวานะ มือซ้ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยจะถือเชือกอยู่เห็นไหมฮะ ทหารนะทางซ้ายมีอยู่ทั้งหมดสองคนนะ คนข้างหน้าเนี่ยสังเกตนะนิ้วชี้เนี่ยชี้ไปข้างหน้านิ้วชี้ชี้ไปข้างหน้านะ มือซ้ายของคนนี้เนี่ย ถือกระบี่อยู่เห็นไหมสังเกตที่กระบี่นะกระบี่เนี่ยผูกเชือกไว้นะกระบี่เนี่ยผูกเชือกไว้นะครับ คนข้างหลังนะสังเกตนะ นิ้วของคนข้างหลังเนี่ยจะชี้จะชี้ขึ้นสู่บนฟ้านะครับ อ่ะนายทหารล่ะนายทหารคนนี้เนาะ ทหารคนนี้เนี่ย จะถือนะ จะถือกระบี่นะจะถือกระบี่ไปยังข้างหน้านะครับ ตรงนี้สังเกตลายไทยตรงนี้มีลายไทยตั้งแต่ตรงนี้ไล่มาจนถึงตรงนี้นะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกนะ ตรงนี้มีลายไทยอยู่นะ มีรูปดอกไม้เป็นเหลี่ยมๆตรงนี้นะ มีรูปดอกไม้อยู่ข้างในข้างในครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีน้ำเงินอ่ะคุณผู้ชมฮะ นี่คือด้านแรกของใบนี้ฮะใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทนะ ใครจะขายใบนี้กับผมเนี่ยจะต้องดูรายละเอียดดังที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้ครับ อ่ะไปดูรายละเอียดด้านที่สองกันครับ รายละเอียดด้านที่สองครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ ในวงกลมเนี่ยมีรูปดอกไม้เป็นลายไทยอยู่นะ รูปในหลวงรอเก้าครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกสังเกตนะส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะฮะเป็นสีชมพูนะ ตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมขาดไม่ได้คุณผู้ชมฮะ เลขเก้ากับฉอชิงครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทจะต้องมีเลขเก้ากับฉอชิงจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะ ใครจะขายไปละ หนึ่งแสน บาทเนี่ยผมเนี่ยคุณเพื่อนคุณผู้ชมระบุใต้คลิปว่าเลขเก้าฉอชิงและระบุว่ามีทั้งหมดกี่ใบครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิก ตัวหนังสือยี่สิบบาทตัวหนังสือรัฐบาลไทยพญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับผางเป็นสีม่วงนะ อ่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมฮะ เลขเก้ากับตัว เจ ใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทจะต้องมีเลขเก้ากับตัว เจ จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะ อ่ะมาสรุปกันนะคุณผู้ชมมาสรุปกันนะ ใบข้างบนรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทใครจะขายใบละ หนึ่งแสน บาทผมให้คุณผู้ชมระบุว่าเลขเก้าตัว เจ ทับเลขเก้าฉอชิงมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ใครจะขายใบใบข้างบนให้ผมให้คุณผู้ชมเขียนว่าเลขเก้าตัว เจ ทับเลขเก้าฉอชิงมีทั้งหมดกี่ใบและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมานะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่อายุมากแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าก็สามารถขายใบข้างล่างของผมได้ใบข้างล่างรับซื้อใบละ แปดหมื่น บาทใบข้างล่างเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องดูรายละเอียดอะไรมากนะคุณผู้ชมฮะสังเกตฮะมีรอเก้าอยู่ตรงนี้ด้านแรกมีรอเก้าด้านที่สองมีพระเจ้าตากสินมหาราชสังเกตแค่นี้ฮะ รับซื้อใบละ แปดหมื่น บาท ใครพร้อมขายใบละ แปดหมื่น บาทให้กับผมบ้างพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับพร้อมขายค่ะใครมีใบนี้บ้างพิมพ์คำว่ามีครับมีค่ะให้ผมทราบหน่อยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเหรียญกันต่อนะมาดูเหรียญกันต่อเนาะ สองเหรียญนี้นะเริ่มต้นจากเหรียญทางซ้ายก่อน เหรียญทางซ้ายเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เหรียญทางขวาเป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาท อ่ะเริ่มต้นทีละเหรียญเนาะ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญหนึ่งบาทก่อน ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือนะภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สังเกตฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใครมีเหรียญนี้บอกให้ผมทราบได้คลิปครับว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญห้าบาทสีขาวรอเก้าย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันมาทางซ้ายมือภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ มีเลขห้าเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขห้าอาราบิกตรงกลางเป็นรูปพระราชวังข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สังเกตฮะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใครมีเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ และเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมานะครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ